บิ๊กน้อยโชว์จุดขายรวมแผ่นดิน และย้ำว่าไม่ใช่พรรคนอมินี ส่วนเรื่องพรรคการเมืองแต่ละพรรคก็เดินสาย ทำการเมืองหาเสียงกันอยู่ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นซีกฝ่ายที่บอกว่า ชอบและสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ต่อและซีกฝ่ายที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์คือฝ่ายค้านในเวลานี้นะครับมีให้ดูทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายบิ๊กน้อยที่มา เอ่อทำพรรคการเมืองในเวลานี้นะครับ ก็เคลื่อนไหวกันอยู่ตลอด แล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับกับสื่อมวลชน ซึ่งในวันนี้ก็เอามาให้ได้ดูกันแล้วก็ทางฝั่งพรรคเพื่อไทย ที่สื่อไปจับตามองเรื่องของคนในครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยค่อนข้างจะมี action เยอะกับพรรคการเมืองของตัวเองนะครับก่อนอื่นมาดูทางฝั่งบิ๊กน้อยกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูทางเพื่อไทยปิดท้ายกันในวันนี้ นะครับบิ๊กน้อยโชว์จุดขายรวมแผ่นดินนะครับและย้ำว่า คือไม่รู้ว่าย้ำหรือว่าต้องการจะ แซะทางการเมืองกับฝ่ายไหนบอกว่า ไม่ใช่พรรคนอมินีนะครับเป็นการทำการเมือง เหมือนกับ มีอุดมการณ์ทำนองนี้นะครับ โดยให้สัมภาษณ์กับสื่อ ก็เลยต้องมาดูทิศทางกันนะครับว่าจะได้กระแสว่า จะได้ทิศทางการวิเคราะห์แบบไหนบ้างจากคำพูดของบิ๊กน้อย แกบอกว่าจุดเริ่มต้นที่เข้ามาทำการเมืองในรอบนี้ของผมน่าจะเป็นอุบัติเหตุมากกว่าครับ การตั้งพรรครวมแผ่นดิน เป็นการรวมตัวของนักการเมืองที่อยากทำการเมืองที่ดีจึงรวมกันขึ้นมาไม่ทิ้งกัน สู้กันต่อไปให้ได้ แต่การทำพรรครวมแผ่นดินไม่ได้เป็นนอมินีใคร การทำพรรคการเมืองไม่ใช่ของง่ายเป็นอาชีพที่ท้าทายและลำบากพอสมควรใช้ทั้งงบประมาณ คนต่างความคิดมารวมตัวกันดังนั้นสิ่งที่คิด จะทำ ไม่ใช่ว่าจะทำได้เลยต้องช่วยกันคิดช่วยกันทำเอาหลายความคิดที่เห็นต่างมารวมกัน แล้วก็ทำเป็นจุดยืนของพรรคให้ได้ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือการพูดคุย และการทำให้รู้ว่าควรจะยืนอยู่จุดใด ทำอย่างไรให้พรรคเดินไปได้ให้เกิดความศรัทธาต่อประชาชนที่อยากจะเห็นพรรครวมแผ่นดินทำเพื่อบ้านเมืองจริงๆให้บ้านเมืองสงบ ประชาชนมีความสุขทั้งหมด เป็นสิ่งที่รวบรวมกันมาส่วนนโยบายนะครับ ปัญหาของประเทศเนี่ยมีเยอะเศรษฐกิจ ความเป็นอยู่ค่าครองชีพมีหลากหลายรูปแบบ โดยทุกอย่างเนี่ยส่งผลกระทบต่อประชาชนดังนั้นจะมองบางสิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดไม่ได้ ต้องมองและแก้ภาพรวมทั้งหมดอย่างเช่นเรื่องแรงงานท่องเที่ยวเกษตร เอส เอ็ม อี ระบบการศึกษากีฬา ต้องผสมผสานกันแต่อย่างแรกทำอย่างไรให้ประชาชนอยู่รอดก่อน เมื่ออยู่รอดแล้ว จึงทำให้ทุกอย่างเข้าระบบได้เศรษฐกิจต้องฟื้นกลับมาให้ได้อีกจุดหนึ่งระบบการศึกษา วันนี้ครอบครัวต่างๆมีแค่อยู่แค่กินก็ไม่พอนับประสาอะไรกับเรื่องเรียน ที่ต้องมีค่าใช้จ่ายในการเรียนหนังสือต้องวางอนาคตให้ผู้ปกครองมั่นใจว่าลูกหลานต้องมีอนาคต นะครับมีระบบการเรียนดีเรียนฟรีมีงานทำวางตรงนี้ให้เป็นพื้นฐานให้มีอนาคตยั่งยืนเชื่อว่าผู้ปกครองจะ ดีใจในตรงนี้ ต้องทำให้ได้เพราะรุ่นลูกรุ่นหลานคืออนาคตของประเทศไม่ใช่เราผมมาทำการเมืองไม่ได้คิดว่าจะต้องอยู่จนตาย ไม่ได้คิดแบบนั้นแต่คิดว่าอนาคตของชาติคือเยาวชนคนรุ่นหลังที่ต้องมาต่อยอดต้องวางสิ่งที่ถูกต้องให้กับเขา แล้วจุดเด่นจุดแข็งของพรรครวมแผ่นดินคืออะไร แกบอกคือความสามัคคีต้องคิดว่าเราเป็นคนไทย อยู่ในแผ่นดินไทย อย่าไปคิดว่าคนนี้เป็นศัตรูเพราะว่าเป็นคนไทยด้วยกันอยู่ในผืนแผ่นดินไทยด้วยกันทำไมไม่คิดรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ทำให้บ้านเมืองเดินต่อไปข้างหน้าไม่ใช่วันๆ จะสร้างความขัดแย้งตรงนี้คือจุดเด่นของพรรครวมแผ่นดิน ที่เข้าได้กับทุกฝ่ายฝ่ายไหนก็แล้วแต่ที่เห็นต่างต้องเข้ามาพูดเข้าไปทำความเข้าใจทำให้บ้านเมืองประชาชนเป็นหลักไม่ใช่ให้กับพรรคหรือพวกตัวเอง พร้อมพูดคุยกับทุกพรรคพรรคเล็กพรรคกลางพรรคใหญ่พร้อมคุยหมดถ้ามาร่วมกันทำให้บ้านเมืองเพื่อให้บ้านเมืองเป็นปึกแผ่นบ้านเมืองสงบประชาชนอยู่ดีกินดีผมรับได้ทั้งนั้น ชูธงสามัคคีสร้างความปรองดอง ส่วนเป้าหมายนะครับ เราตั้งเป้าจะส่งผู้สมัครอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เขตส่วนแบบบัญชีรายชื่อเป็นเรื่องที่ประชาชนต้องเลือกและมั่นใจว่าพรรครวมแผ่นดิน นะครับ เป็นสิทธิ์ของประชาชนแต่ว่าใน หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เขตที่ส่งนั้นก็คิดว่าน่าจะได้เก้าอี้สัก ยี่สิบห้า สส ถ้าประชาชนรู้สึกดีคิดว่าทำให้ประชาชนมีความสุขบ้านเมืองดีขึ้นก็เลือกพรรครวมแผ่นดินยืนยันว่าทำงานจริงไม่ใช่แบบผักชีโรยหน้าทำงานให้เกิดเป็นรูปธรรม ส่วนความมั่นใจในพื้นที่จังหวัดไหนสสปักธงที่ไหนคือชัยภูมิ นะครับจังหวัดชัยภูมิครับอย่างน้อยสามที่นั่งต้องได้ พื้นที่อื่นขอปิดไว้ก่อน ส่วนช่วงปลายเดือนกันยายนนี้พรรครวมแผ่นดินจะเปิดตัวผู้สมัครทั้งหมดเลย สำหรับมือเศรษฐกิจของพรรครวมแผ่นดินวันนี้ยังไม่มีตัวชูโรงแบบพรรคชาติพัฒนาที่ได้นายกรจติกวณิชหัวหน้าพรรคกล้าไปร่วมพรรคชาติพัฒนาแล้ว แต่พรรค รวมแผ่นดินเชื่อว่าการกระทำจะเป็นบทพิสูจน์สิ่งที่ต้องเร่งแก้ไขก็คือความอยู่รอดประชาชนทั้งพลังงานสาธารณูปโภคความเป็นอยู่ปากท้อง ความจำเป็นเหล่านี้ต้องแก้ไข ส่วนที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ ว่าเป็นพรรคสำรองของประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกหรือเป็นพรรคสำรองของพลังประชารัฐ แกบอกนะครับว่าต้องยอมรับว่าการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นนอมินีพลเอกประวิตรเนี่ยก็มีอยู่แต่ยืนยันว่าพรรครวมแผ่นดินไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การรวมกันเพื่อประโยชน์ให้กับประเทศจริงๆไม่ได้คิดเรื่องอื่นที่ต้องชูใครเป็นนายกผมคิดว่าตั้งพรรครวมแผ่นดินขึ้นมาชื่อก็บอกอยู่แล้ว ว่าต้องรวมจิตใจประชาชนต้องรวมทุกคนให้มาเป็นปึกแผ่นหนึ่งเดียวกัน ที่ทำให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อไปได้การที่บอกว่าผมเป็นทหาร ผมคิดว่าประชาชนคนหนึ่งก็เหมือนกันที่จะมองเรื่องการเมืองเรื่องแผ่นดิน นะครับ ก็ต้องมอง นะต้องย้อนมาดูเจตนาที่สำคัญที่สุดคือเราต้องการอะไรประชาชนบ้านเมือง ต้องมองจุดนี้ให้ได้ ไม่ใช่ว่าผมจะทะเยอทะยานผมอยากเป็นนายกเองหรือเป็นอะไรทั้งนั้น เพราะไม่เคยคิด สิ่งที่ต้องการคือวางรากฐานอนาคตให้เยาวชนต่อไปให้เขารู้จักชาติศาสตร์กษัตริย์ประชาชนและวัฒนธรรมไทย สิ่งใดที่ขาดต้องวางรากฐานให้เขาเป็นจุดหลักที่พรรครวมแผ่นดินต้องการทำการที่ผมลงปาร์ตี้ลิสต์หรือแบบบัญชีรายชื่อเบอร์หนึ่งหรือไม่ รวมถึงการเข้าไปทำงานในสภาผู้แทนราษฎรนั้น ผมเป็นคนไม่ถนัดเรื่องกฎหมายจึงไม่จำเป็นต้องลงปาร์ตี้ลิสต์อย่างไรก็ตามคงต้องแล้วแต่สมาชิกพรรครวมแผ่นดินว่า จะมีความเห็นอย่างไรต้องไปถามคนในพรรคก่อนแต่ใจจริงๆเนี่ยไม่เคยคิดแค่อยากจะเป็นผู้นำในพรรครวมแผ่นดินเพื่อจะนำพาประเทศไปสู่จุดหมายที่ตั้งใจ นะครับคนถามต่อไป ว่า จะชูใครเป็นนายกแกก็ยังไม่ตอบนะครับอุบเอาไว้บอกว่ารอฟังเสียงประชาชนก่อนรอก่อนส่วนผมเนี่ยไม่ได้ต้องการนะครับ หากพรรคไหนได้รับเสียงมากที่สุดพรรครวมแผ่นดินพร้อมสนับสนุนไม่ว่าเป็นพรรคเพื่อไทยหรือพรรคพปชรหรือเปล่าแกบอกว่าใช่ไม่ว่าพรรคไหนเนี่ยพร้อมหมดนะครับเพราะคือประชาชนเลือกมานะครับการประกาศว่าพร้อมสนับสนุนเพื่อไทยหากได้รับคะแนนเสียงอันดับหนึ่ง อันนี้ไม่ห่วงเรื่องความสัมพันธ์กับพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์เลยหรือยังไงแกบอกเรื่องนั้นคงไม่ใช่เพราะความสัมพันธ์ของตัวบุคคลยังมีอยู่แต่ต้องมองว่าประเทศเนี่ยสำคัญกว่านะครับ อืม นอกจากนี้แล้วนะครับ บอกว่าจุดยืนเนี่ยหากไปรวมกับใครเมื่อไหร่จุดยืนจะหายไปทันที ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดไม่ว่าจะหารร้อยหารห้าร้อยไม่สำคัญตอนนี้จะได้สสเท่าไหร่ เพราะการที่ประชาชนจะเลือกพรรครวมแผ่นดินหรือไม่ก็เป็นสิทธิ์วันนี้พรรคเล็กมาพูดคุยบ้างแต่การรวมพรรคเพื่อต่อสู้ในการเลือกตั้งครั้งหน้าผมคิดว่าคงไม่ใช่แนวความคิดที่ดีสิ่งสำคัญที่สุดคือจุดยืนของพรรคไม่ใช่พอถึงเวลาแล้วโดดไปพรรคนั้นโดดไปพรรคนี้ วันนี้การเมืองไทยมีอะไรที่แปลกขึ้นเยอะสสมาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนการทำอะไรต้องให้เกียรติ อย่าคิดว่าความอยู่รอดของตัวเองและประชาชนเห็นดีเห็นงามดังนั้นสสในปัจจุบันต้องคิดใหม่การทำแบบนั้นเป็นการดูถูกประชาชน ยืนยันว่าการเลือกตั้งครั้งนี้พรรครวมแผ่นดินไม่ยุบรวมกับพรรคอื่นแน่ๆไม่ยุบไม่รวมไม่เป็นนอมินีด้วยนะครับ ส่วนสถานการณ์ในการเมืองวันนี้มองอย่างไรแกบอกอย่าไปมองภาพหรือมองข้ามมันไปก่อนแล้วยอมรับความจริงก่อน ทุกอย่างเนี่ยเราสามารถร่วมกันทำได้แต่ไม่ใช่ว่าเอาข้อกฎหมายต่างๆมาพลิกแพลงเพื่อให้ตัวเองเนี่ยอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้ ผมว่าไม่ควรทำต้องเอาบ้านเมืองเอาประชาชนเป็นหลักก่อนต้องรู้จักคำว่าเสียสละอย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยดีเด่นคนเดียว บ้านเมืองไม่ใช่ของเราคนเดียวประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมตั้งแต่เด็กยันคนแก่นะครับยันตาย นะเรื่องนี้เป็นความจริง มองเรื่องแปดปีพลเอกประยุทธ์อย่างไร นะในฐานะฐานด้วยกันและคนรู้จักกันเป็นเพื่อนกัน แกบอกว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นคนตั้งใจทำงานนะสิ่งสำคัญที่สุดคือพลเอกประยุทธ์อาจจะมองบางอย่างที่เรามองไม่เห็นก็ได้ที่คิดว่าบ้านเมืองจะเป็นแบบนี้ลักษณะไหน จะไปเดาใจพลเอกประยุทธ์ไม่ได้แต่เรื่องแปดปีคงพูดได้แค่ว่า ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไปทิศทางใด นะครับพูดไม่ได้เหมือนกันแต่คิดว่าตามกฎหมายการจะตัดสินอะไรก็แล้วแต่ต้องยึดหลักความเป็นจริง กฎหมายเปลี่ยนไปได้ด้วยการตีความของแต่ละบุคคลแต่ถ้าเกิดนำความจริงเข้ามาจับกฎหมาย นะครับถึงจะอยู่ได้ขอฝากประชาชนทุกท่านนะครับผู้มีสิทธิ์มีเสียงในการเลือกตั้ง นะฝากพรรคเอาไว้ด้วย ก็ตอบดีนะครับถือว่าเป็นคำตอบที่ ไม่ได้สร้างความขัดแย้งในเวลานี้เพราะว่าร่วมกันได้ทุกพรรคแล้วก็ไม่อยากจะตอบ คำถามการอยู่ครบแปดปีแต่ว่า ก็ไม่อยากจะไป เข้าข้างการตีความอยากจะให้มองที่ความจริงเป็นหลักนะครับก็คิดว่าพลเอกประยุทธ์คงมีเหตุผลส่วนตัวที่มองในมิติแบบส่วนตัว ก็ไม่ได้ก้าวล่วงอะไรกันแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ร่วมได้กับทุกพรรคในอนาคต ถ้าได้สสพอจะร่วมนะครับไม่ได้เกี่ยงว่าเป็นเพื่อไทยไม่ได้เกี่ยงว่าเป็นซีกพลังประชารัฐเลยนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎ ปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์